เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับ สนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ ผมพร้อมจะเป็นนายกอีกแล้ว ผมพร้อมที่จะสลายสีเสื้อ ผมพร้อมที่จะเป็นนายกของทุกคน <laughs> นับวันยิ่งจะเพ้อหนัก <laughs> พิธาครับ เอาอีกแล้วครับ ไปเพ้อหนักนะ บอกว่าพร้อมจะสลายสีเสื้อ เพิ่งคิดจะได้ เพิ่งจะตาสว่าง <laughs> ตาสว่าง เพิ่งจะตาสว่างนะครับเป็นนายกแห้วนายกเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ นายกรถแห่ นะ ตั้งนาน เพิ่งจะคิดได้ นะ ว่าควรจะสลายสีเสื้อ นะครับ อุ้ย เขาอันนี้นะ เรียกสาวกตัวเองว่าด้อมส้ม ด้อมส้ม อย่างเงี้ย ไอ้ด้อมส้มเนี่ยคือไอ้คนพวกนี้คิดขึ้นมาเองนะ นี่เราไม่ได้มีใครไปแบ่งเลยนะ แล้วก็ยกตัวเองขึ้นมาว่าเป็นด้อมส้ม เพราะตัวเองก็เป็นสีส้มอย่างเงี้ยสมมตินะครับขนาดเพื่อไทยเขายังไม่มีด้อมแดงเลยเห็นไหม เออ เนี่ยและไอ้สามนิ้วเนี่ยแล้วก็แบ่งกัน นะ มันแบ่งแยกกันตั้งแต่ว่ายกตัวเองว่าเป็นฝ่ายประชาธิปไตยฝ่ายเผด็จการแล้วครับ อืม ตัวเองนั่นแหละเป็นฝ่ายแบ่งแยกประชาชน เป็นบ่าย เป็นฝ่ายสร้างความแตกแยกตั้งแต่สมัยชุมนุมแล้ว แบ่งเป็นฝ่ายสามนิ้วเห็นไหม เออ เป็นฝ่ายตัวเองเรียกว่าฝ่ายประชาธิปไตย แล้วก็ว่าคนอื่นเป็นเผด็จการ มาวันนี้บอกพร้อมจะเป็นนายกของทุกคนสลายสีเสื้อ โธ่ พูดมาได้ นะ เที่ยวด่าคนอื่นนะ ไอ้พวกด้อมส้มนะ เที่ยวว่าคนอื่นนะ เป็นสลิ่มมั่งแหละ เป็นอะไรมั่งแหละ สารพัดเลย นะ เป็นขี้ข้าเผด็จการ เป็นเลียบูททหาร โอ้โห สารพัดคำ วันนี้นะครับ กลับตัวกลับใจแล้วเหรอ ตาสว่างแล้วเหรอ ตาสว่างก็ดี และแต่อีกอย่างหนึ่งนะ ควรจะเลิกนะครับ ยุ่งเกี่ยวกับสถาบันได้แล้ว ควรจะเลิกเกี่ยวกับ หนึ่งหนึ่งสอง อ่ะ ไม่แตะไม่ต้อง ถ้าไม่แตะไม่ต้องนะ หนึ่งหนึ่งสอง อ่ะ ป่านนี้ได้เป็นนายกไปแล้ว นะครับ เออ กลับตัวกลับใจสมัยหน้านะ ถ้าเกิดว่ารอดเนี่ยนะ ถ้าเกิดว่าศาลวินิจฉัยว่ารอดเนี่ยนะ ก็ขอให้กลับตัวกลับใจ สมัยหน้าก็ขอให้ไม่ยุ่งเกี่ยวกับ หนึ่งหนึ่งสอง ก็แล้วกัน รับรองครับประเทศคุณพิธาจะได้เป็นนายกเลย แอดมิน แอดมินคนนี้ยืนยันเลยครับ เพราะคะแนนจะถล่มทลาย เชื่อสินะต้องไม่ยุ่งเด็ดขาด เออต้องกลับตัวกลับใจมาเทิดทูนสถาบันเหมือนเนี่ยเหมือนไอ้ อ่าเหมือนไอ้ไบร์ทเนี่ยไหม ก็กลับตัวกลับใจมารักสถาบันเนี่ยไม่เปิดร้านลาบไบแซบเนี่ย นะเศรษฐาอย่างเงี้ยนะก็รักสถาบัน กลับตัวกลับใจทำได้ไหมล่ะ ไปบอกปิยบุตรเฮ้ยเรากลับตัวกลับใจเถอะเราไม่เอาสองสี่เจ็ดห้าแล้ว เราพอเถอะ นะไปบอกไอ้พวกไอ้ไอ้พวกที่ไอ้ไอ้ทะลุฟ้าทะลุวังทั้งหลายอ่ะเฮ้ยน้องๆพอเถอะ นะเราอย่าไปยุ่งกับสถาบันเลยเรามารักเรามาเทิดทูนสถาบันกันเถอะไปบอกไอ้งอกเจียมไปบอกอีปวิน มาปองดองกันเถอะเราเลิกเถอะเนี่ยทักษิณเนี่ยเห็นไหมยังกลับมาติดคุกได้เลย ฉะนั้นนะถ้าอยากให้ผมเป็นพิธา สมัยหน้าเราก็อย่ายุ่งกับหนึ่งหนึ่งสองเลยถ้าเกิดว่าศาลเนี่ยให้โอกาสเรา ครั้งนี้นะ ศาลบอกว่าอ๋อไม่ล้มล้างหรอกเอาเราก็ให้โอกาสเราเถอะ สมัยหน้าเราก็ไม่ยุ่งทำได้ไหม แค่นี้ไปบอกไอ้พิธา บอกไอ้ธนาธรบอกไอ้ช่อบอกไอ้ปิยบุตรอ่ะสามคนเนี่ยบอกเอ้ย เราเลิกกันหนึ่งหนึ่งสองเถอะนะ เราอย่ายุ่งสถาบันเลยเราไม่แตะไม่เกี่ยวไม่ข้องหรอกเราไป สองสี่เจ็ดห้าเราพอเถอะเนี่ย รับรองครับได้เป็นนายกร้อยเปอร์เซ็นต์ นะทำได้ไหมตาสว่างไหม เออสลายสีเสื้อซะปองดองซะ นะครับ นะไอ้พวกด้อมส้มที่เคยติดคุกติดคุกเออก็ลืมมันไปซะ นะไอ้ที่เคยติดคุกที่หนีต่างประเทศอ่ะเออก็ช่างมันซะ นะ เออนะครับพวกด้อมส้มทั้งหลายก็สลายสีซะ อย่าไปเป็นด้อมส้มก็เป็นหันมารักเทิดทูนสถาบันจะดีเยี่ยมมากเลยจะดีเยี่ยมที่สุดเลยแหละแอดมิน นะหวังว่าวะแต่ไม่รู้จะหวังได้หรือเปล่านะ <laughs> บางคนบอกโอ้ยอย่าไปหวังอะไรแกมาเลยแอดมินนะครับแอดมินก็พูดไปงั้นแหละนะไม่ได้หวังหรอก